คุณผู้ชมวันนี้แม่ส้มมาดูแม่หมาคลอดลูกนะคะ ก็สงสารเขาเนาะ เขาอยู่ในเนี่ยอยู่แถวหมู่บ้านแม่ส้มนี่แหละ แล้วก็มาคลอดลูกในป่ากล้วยในโพรงซึ่งเขาอะท้องเป็นคอกที่สามแล้วนะคะ คอกที่สามแล้วคอกหนึ่งคอกสองนี่ก็คือโดนตัวเงินตัวทองอะคือเขาเล่ากันมานะแม่ไม่กล้ามาดูเพราะแม่กลัวดูแม่จะเครียด ทีเนี้ยพอเขาท้องอีกแม่ก็เลยคิดว่าเออลุงกับป้าที่เขาเป็นเจ้าของเขาน่าจะไม่ก็ไม่เชิงเป็นเจ้าของหรอกค่ะให้ข้าวให้น้ำเขาก็เลยน้ำตาลอ่านเสียงโอ๊ะเอ๊ะเขาอยู่ใต้โพรงนู่นนะคะ ข้าวน้ำตาลเปียกฝนไหมอ้าว อาหารเม็ดก่อนลูกหิวกินแม่ว่าย้ายไหมน้ำตาลเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนกินนะลูกดูสิ ก้อนอะไรเนี่ยมีไหล วันนั้นแม่มาก็ไหลลงไปนู่นน่ะ อือหือก้อนอะไร ออกมาออกมาเลย ค่อยๆกินค่อยๆกินนั่นนั่นหิว ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินโอ้ยโอ้ยสมบูรณ์ สมบูรณ์ทุกตัวนะ อ่ะ ย้ายย้ายย้าย ย้ายออกมาแล้วนะผู้ชมจากนู้นน่ะ แม่หอบมาเนี่ยมาขอลุงเขาอยู่เนี่ย เอามาอยู่ในนี้ ตรงนู้นมันอันตรายเข้าใจไหม อ้าว <laughs> โอ้ยก้อน โอ้โหเก้าตัวแม่คุณแม่ขา อึ๊บ อ่ะอ่ะ อึ๊บ โอ้โห ตัวเมียอ้าว ตัวผู้ โอ้โห ลูกดกค่ะด้วย ตัวเมียโอ้โหตายห่า ตัวเมียหมดเลย ตัวผู้ตัวเดียวเอง ตัวผู้สอง โอเคนะอยู่ในนี้นะอย่าออกไปนู้นนะอันตรายรู้ไหมน้ำตาลเดี๋ยวเอาข้าวเอาน้ำมาให้กินนะลูกนะ อยู่นี้ปลอดภัยกว่าลูกเออ ภารกิจแม่วันนี้เนาะย้ายย้ายลูกหมาแม่หมาออกมาจากจุดอันตรายนะคะก็ เดี๋ยวเรามาคอยให้ข้าวให้น้ำเขากัน เก้าชีวิตรวมแม่เขาด้วยก็สิบชีวิต <laughs> หวังว่าเด็กๆจะอยู่ในนี้อย่างปลอดภัยเนาะก็รกหน่อยแต่มีคนอยู่ก็น่าจะดีกว่าอยู่ตรงนั้นไม่มีคนอยู่โอเคนะน้ำตาลโอเคเมื่อกี้กินอาหารเม็ดไปละเดี๋ยวต้องกลับไปส่องไฟฉายดูอีกรอบนึงเนาะว่ามีค้างไหมเดี๋ยวเผื่อมีค้างจะตายอยู่ตรงนั้นโอเค อ่ะตามกลับมาดูอีกรอบหนึ่งว่าเราเอาออกไปหมดไหมเขามีแค่เก้าตัวไหมมีหลงเหลือไหมเนาะมีอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนางน้ำตาล เก้าตัวพอมั้ง นั่น คุณผู้ชมดู ปูมากินอาหารเม็ด ปึ๊บ อ๊บ เดี๋ยวเปิดไฟส่อง ไม่มีแล้วเนาะคุณผู้ชม ไม่มี เลอะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบน้ำได้ เราจับน้องกับแม่น้องมาอยู่หลังร้านขายผัก น้ำตาลน้ำตาล ให้น้ำให้ชื่นใจ เออเอา นั่นนอนเป็นกองกันอยู่ในนี้แหละ ยุงสิ แต่คงไม่เป็นไรเนาะ เออนอนให้ลูกกินดีๆเดี๋ยวเอาข้าวมาให้นะเดี๋ยว ให้เขามาฉีดยา อันนี้สถาปนาเป็นพี่ใหญ่ดีไหม อะตัวผู้หนึ่ง ตัวผู้สอง เอออ่าอ่าแม่นอนละ